ยังยังรอรอพี่
โอเคเอาเลย โอเคครับ
เดียวมาทีเสื้อแซวมาก
มีคนแซวว่าแบบเมรอน
เมลอน เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เพราะว่ามันเป็นสงกรานต์นะครับแบบว่าอภิมหาสงกรานต์ที่ King Power อากาศมันเลยร้อน
อันนี้เริ่มเลยเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มแล้วไม่ต้องรออะไร
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเข้าเลย ครับ
อ่ะมีโอกาสได้ขึ้นรถด้วยนะเมื่อกี้เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับผม ก็ค่อนข้างร้อนครับผมแต่ว่าได้กำลังใจจากแฟนๆ ก็เลยแบบว่าดับร้อนไปนิดนึง
เห็นว่าภายในงานนอกจากแบบมีโชว์ก็เห็นมีของกินเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผมเขาบอกว่ามีร้านดังมากว่า ห้าสิบ ร้านเลยครับผมสี่ภาคทั่วไทยเลยครับ
บรรยากาศวันนี้โดยรวมเป็นยังไงบ้างคะพอเราได้มาเจอกับตัวเองแล้ว
ก็จริงๆห่างหายจากแบบว่าออกอีเวนต์ไปสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ทำงานทุกวันแล้วก็กลับมาเจอแฟนๆเนี่ยน่ารักมากๆก็ให้การ support ดี
อยากให้พี่พีเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวหน่อยค่ะ
ได้ครับแฟนก็ฝากด้วยนะครับสำหรับอภิมหาสงกรานต์นะครับผมรางน้ำของ King Power นะครับวันนี้ถึงวันที่ สิบหก เลยนะครับผมจะมีพาเหรดทุกวันด้วยแล้วก็อย่าลืมมาเล่นน้ำกันที่นี่ครับที่ King Power ครับ
อ่ะเล็บสงกรานต์เราคือชุดนี้
สงกรานต์เราชุดนี้
เออ
มันเป็นน้ำไง น้ำ น้ำสื่อถึงน้ำใจ น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ จะเป็นลม ร้อน
อย่างสงกรานต์นี้เราไปเที่ยวไหนหรือว่าทำงานทุกวันเลย
เจอสงกรานต์ใช่ไหมครับ ไม่ได้รับงานเลยครับผมก็กล่าวว่าแบบว่า เออจะไปกราบแบบว่าพ่อแม่แฟน
มีการตอนไหน
ซึ่ง
ซึ่งไม่มีแฟนไงก็เลยเสียดาย เลยต้องนอนอยู่บ้าน
อ๋อ รดน้ำดำหัว
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับผมก็ใช้เวลากับครอบครัวครับ
จริงแล้ว
อันนี้คือตั้งใจไม่รับงานเพราะว่าอยากพักผ่อนด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับผมก็จริง ๆ แบบช่วงนี้มันก็มีโปรเจกต์ทำอยู่ด้วย แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าใช้พลังงานเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยแบบว่าสงกรานต์นี้ก็ขอพักละกัน
จริงๆแล้วพี่พีมี feel แบบว่า ขึ้นรถกระบะสาดน้ำอะไรอย่างงี้เคยไหมปะแป้ง
เคยเคยครับตอนเด็กๆก็เคยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปกับญาติๆไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออก็คิดถึงบรรยากาศนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไหวขอพักก่อน
ปกติอินอินกับสงกรานต์แค่ไหนเวลาแบบว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบนะครับชอบก็ถือว่าเป็นแบบเทศกาลที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ ได้ได้อยู่กับครอบครัวด้วย ได้อยู่กับเพื่อนๆด้วยพี่ว่ามันแบบเป็นเทศกาลที่ครบมากๆแล้วก็มันคือวันปีใหม่ไทยด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออทุกๆครั้งที่แบบจะถึงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ร้อนไงพอจะถึงสงกรานต์ปุ๊บเสื้อผ้ามันสั้นลงตลอดเลย
มันสั้นเองเหรอหรือว่าเราตั้งใจสั้นหรือเปล่า
สไตลิสต์จัดมาให้หนูไม่ได้อยากใส่
โอ้ไม่อยากใส่เลย
เสื้อผ้ามันหดไงมันโดนความร้อน
โอ้
แต่หลายหลายคนเอาเล็บของพีพีไปเป็นแบบเป็นเล็บในการแต่งตัวสงกรานต์นะ
แย่แล้ว
ครับ ก็ดีใจครับดีใจครับผมแต่อันเนี้ยที่จริงมันยาวเท่านี้แต่ว่ามันหดไง
เออ
อากาศมันร้อนนะ
อ่ะล่าสุดบิวกิ้นเขาเป็นพระเอกสองร้อยล้านแล้วนะ
สองร้อยล้านแล้วเรียกชื่อไม่หันแล้ว
ได้ลองเรียกได้ลองเรียกเรียก
เรียกแล้วบอกเรียกบิวกินบิวกินบิวกินบอกว่าใครอ่ะ
โอ้
จำไม่ได้เลย
งงมาก
อยู่ดีแบบเรียกชื่อก็ไม่หัน
เราต้องเรียกว่าอะไร
เราต้องเรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าแบบเออพระเอกร้อยล้าน
ไม่ได้
พอปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ย
มีโอกาสได้ไปดูยัง
ได้ไปดูแล้วครับก็ดูรอบ premiere พร้อมกับบิวกินด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออจริงๆพอเราดูจบก็น้ำตาแตกกันทุกคนเลยครับผม
แล้วคุกกี้เป็นไงบ้างเล่นดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยเร็ว
ก็สิบเต็มสิบแล้วกัน เราเห็นเขาตั้งใจมาแบบกับโปรเจกต์นี้มากครับผมแล้วก็พอตอนนั้นแบบเราได้มีโอกาสแบบทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยเราเจอเขาแบบที่แบบต้องลดน้ำหนักด้วยก็ต้องถ่ายละครเอ้ยถ่ายหนังไปด้วยทำไปถ่ายโฆษณาถ่ายอีเวนต์ไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้ว่าแบบเออเขาตั้งใจมากแล้วก็เออพี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเขามันก็ออกมาแล้วแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆครับ
เขาให้สัมภาษณ์ว่าเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดเหมือนกัน
ก็พยายามให้กำลังใจเขาครับเขาอยากได้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยให้หนูไง
เอออย่างวันนี้เขาก็ฉลองแล้ว
สองร้อยล้านแล้วใช่ไหมครับ
ร้อยล้านไปเลย
ห้าร้อยล้าน
โอ้
เท่านั้น
ปิดลงปิดลงสักรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่จะปิดห้างทั้งหมด
อันนี้คือเรื่องจริง
ฮะไม่จริง
ไม่จริง
แต่ถ้า King Power จะให้พี่ปิดพี่ก็จะปิด
เออ แต่เราได้เห็นภาพใช่ไหมที่ครอบครัวเขาไป
ปิดทำไม ก็ไม่มีโรงหนังลูก
ไปเหมาโรงปิดอะไรเงี้ย
เห็นแล้วครับผมก็เขาเคยชวนไปนั่งบันไดตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
เราบอกว่าไม่ไหว
เออ
คนเยอะมากครับผม พี่พูดชงจังเลยอ่ะ ก็นึกว่าอยู่อยู่แล้ว
ในทะเบียนบ้านมีชื่อเราหรือเปล่า
อะไรครับ
ในทะเบียนบ้านเขามีชื่อเราหรือเปล่า
เหลือแค่นามสกุล
เกี่ยวเลยเหรอ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยไม่เป็นความจริง
อ่ะ อ่ะ แล้วนี้ไม่สงกรานต์ไม่ชวนเขามาลดน้ำดำหัวล่ะ
ดำหัวดูหรอ
พ่อแม่เราอ่ะ
พ่อแม่เราสิ
แล้วก็ที่จริงก็เดี๋ยวเขาก็ไปเจอ
อุ้ย
เขาก็มาเยี่ยมคุณแม่บ่อยๆเพราะว่าหลังจากคุณแม่หายป่วยอะไรเงี้ยเขาก็แวะมาที่บ้านบ้างแวะมาเยี่ยมบ้างโทรมาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดเจฟดูสัมภาษณ์หรือยัง
เจฟ
ได้ดูยัง
ดูแล้วดูแล้วน้องอาบิเกล
เป็นยังไงบ้าง ใช่
บอกพีพีไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ เพราะเรามาคนละเจนกันพี่เจฟ
เขาบอกว่าอย่ามาสัม ภาษณ์พีพีนะไม่เขาไม่อยากตอบความยาวสาวความยืดแล้ว
พี่ก็ไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดเหมือนกัน
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
แล้วสรุปเราอยู่ในแถวไหม
เราเราไม่อยู่ เราไม่อยู่
พอฟังแล้วเรารู้สึกยังไงเราอยากจะไปแข่งกับเขาต่อไหม
เออ
เราไม่แข่งหรอกค่ะ ความรักมันเป็นเรื่องแบบ
บังคับไม่ได้เหรอ
ใช่ที่มันบังคับไม่ได้ รักมันจะเกิดก็ต้องเกิด
จะเอา เอ็ม วี ไปให้เกลดูอีกรอบไหม
กะคิดอยู่
แต่เขาบอกว่าให้เราไปกินน้ำพักผ่อนเยอะๆพี่เจฟ
ใครครับ
กินน้ำพักผ่อนอีก
กินน้ำพักผ่อนเยอะแปลว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้พี่พีแบบว่าสบายต่อแถวไป
พักผ่อนเออ
อ๋อ ไปกินน้ำพักผ่อนเยอะ
แล้วค่อยมากินนะคะ
ๆให้พี่เจฟอยู่ดูอยู่ ช็อตด้วย
ไม่แล้วเราเห็นคลิปไหมที่แบบเกลลองเรียกหาเจฟอะไรเงี้ย
เห็นครับเห็นครับ
เออ
ก็ติดตามมาบีเกลอยู่เป็นแฟนคลับเหมือนกันครับผมดูคลิปหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องน่ารักมาก แล้วก็น้องจะแบบกระดกกระดกกระดกอาบิเกลเดี๋ยวจะไปเต้นเป็นเพื่อน
อ่ะพี่พี่อยากฝากอะไรถึงเจฟบ้าง
ก็ ไม่แข่งละกันเรื่องความรัก เรื่องนี้พี่แบบพี่บอกเลยว่า เดี๋ยวก็ได้แบบเดี๋ยวจะได้เห็นดีกัน
เชีย
ก็มี
จะร้องไห้เลย
ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจ ก็ถ้าถ้ามีโอกาสแบบว่าเดี๋ยวเจอเกลก็แบบเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยเยอะๆตุ๊กตาจำนวนมาก
แต่เราก็ไปฝึกร้องเพลงของน้องนะ
ครับผม
เพลงตุ๊กแกเออ
เป็นตุ๊กแก
น้องไม่เพลงตุ๊กแกแล้วเหรอ น้องปล่อยซิงเกิลเหรอฮะอ๋อเขาชอบเขาชอบฟังเพลงตุ๊กแก ได้เลยเดี๋ยวจะไปฟังเพลงตุ๊กแก แล้วเต้นด้วย
โอเค
ได้ครับ
อ่ะลาไปด้วยท่าไปเกลค่ะ เออเออ
เดี๋ยวต้องกระดกก้นไง
อีกทีได้ไหมจะลง TikTok น่ารักจัง
ขอบคุณครับ ได้ครับ เดี๋ยวหนูไล่อย่างนี้ไปนะ
อ่าโอเค
ได้ครับ
โอเคจ้าครับผม อีกทีหนึ่ง โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอท่าเต้นนิดนึงเมื่อกี้นี้
ขอท่าเต้นอาบิเกลแล้วเหรอ
เต้นแรงกว่านี้นะน้องเต้นแรงกว่านี้นะ
เป็นไม่ไหวแล้วพี่ ได้ครับ อันนี้
ไปเลยไล่ไปเลยลูกไล่ไปเลย
ไปไปเลยลูก
อากาศมันร้อนเสื้อละลาย
อากาศร้อนกับพีพีร้อนใครฮอตกว่ากัน
อากาศ ได้ครับ
แบบแบบเสื้อนิดนึงแซ่บมาก
อ่ะอ่ะพี่หันมาเลย
โอเคหนูหนูไปนี่นะแล้วหนูมานี่นะ
อ่ะ ตรงกลางอย่าดื้อ ก็มีอ่ะก็มีเอาต่อลูกหนึ่งสองเก่งมากจ้า เสย insert ชุดหน่อย อ่ะเสยเสยถ่าย insert ชุดหน่อย ตั้งแต่ล่างขึ้นไป
ครับ ครับ
พี่พี่เอาถ่ายรูปถ่ายรูปนิดนึงโอเคลูกโอเคจ้า
ได้ครับ
เลิศ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่
ลงอัพอ่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ
พี่พีเดี๋ยวว่างๆค่อยเจอกัน ยังไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เจอกันลูก